ตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบาดาสมควรเสียพิเศษได้แล้วอยู่ในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เรื่องนั้นเป็นเท่าเองยังไม่ทันได้คิดดอกพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ช่วงลำเรื่องครับ
ว้ายแต่ของฉันคิดแหละเดี๋ยวเพคะเสด็จพ่อ
โอ้ยจะมาคิดอีหยังจากของยังเป็นเด็กหน่อยอยู่เนาะ
กับม่อมฉันคิดเลยแม่เพคะ
คิดบ่ได้ยังหน่อยอยู่
พระองค์แต่เขียดจะหน้ากับอึงมันยังไม่คูเลยเพคะ
โอ้ยจะนี่จะมาเถียงเอาครูบ่เนี่ย
คิดอย่างลูกหลาน
ม่อมฉันคิดแม่เพคะ
คิดอีหยัง
ปฏิดาคิดหยังพระเจ้าค่ะ
ม่อมฉันคิดว่า
คิดว่า
คิดว่า
คิดว่าหยังเนาะ
ม่อมฉันต้องตกคักๆแล้วเพคะนี่ ม่อมฉันคิดว่า
คิดว่าจังได
ม่อมฉันคิดว่าออกเพคะ
บ่คือดอกเสด็จพ่อ
อันไหนลูก
ลูกมาบัดนี้มีแนวสิมาทูลเสด็จพ่อน้ำสนองพะยะค่ะ
นี่หยังลูกหลานพ่อองค์หญิงว่าไหนบอกมา
ม่อมฉันเหรอเพคะ
โอ้ยบ่แม่น มื้อนี้ลูกได้เห็นวาวดวงไม้ขึ้นงามงามสีสันสดใสเสียเหลือเกินอยากให้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยะค่ะ
เฮ็ดวาวขึ้นอีกแล้ว
เฮ็ดเบาไหมพระองค์มือขึ้นนี่เฮ็ดเบาไหมเฮ็ดแล้วแล้วซักเบาอยู่เบิดขึ้นพระองค์
แม่
พระองค์ ว้าวไหมบ่
เมาไหม
โอ้ยมันคือตัวพระพยาธิไปไม่ในตับเถอะไหมครับ
โอ้ยมังกรเจ้าเดี๋ยวนี้
ว่า
เออ
มังกรมาจากแรงจริงเหรอ
เออแรงจริงนี่แหละเซิร์นขึ้นดีก็ยังดีดีนี่
ขึ้นดีวะ
ดีแล้วเนาะมือสักอันดับหนึ่งได้นั่น
ซักแข่งกันกับผู้บ่าวบอมฉันวะ
ยึดใส่ล่ะ
นี่เลยไปเดี๋ยวหาใส่นี่ไหมนั่งอยู่นี่ไหม
น้อยๆเนี่ย
เออน้อยแห่งไหนเลย
สัก สักเป็นอยู่บ่
ว้ายอันนั้นไม่เป็นไรเขาเบิ่งเขา ไปซักผ้าเบิ่งไปซักผ้า
สักจังไหนสักเปล่านั่นน่ะ
ซักผ้าเบิ่งซักผ้าซักผ้า
ซักยังไงซักเบา
ว้าย
บ่แม่นซักกันซักอันนั้นเอาไว้เมื่อคืนนี่
มาแข่งกันด้วยเนี่ย
เอานี่นี่ซักผ้าแข่งกัน
แข่งกันเอา
สาวน้องทักรักสิทักน้องทัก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  ทักทักทัก
มา
โอ้ย
มันแถวมึงเหรอวะ
นิดหน่อย นิดหน่อยเดี๋ยวครับก็แต่แกงลงสี ก็คือเราเสด็จพอพระสันลูกว่าสิขออนุญาตเสด็จพอพระทหารเสนามาทั้งหลายเนี่ยออกไปเล่นบอลอยู่นอกเวียงแข่งกันในบ่พะยะค่ะ
ไปเล่นว่าววัติลูกหลาน
พะยะค่ะ
พอใจน้องลูกไปบ่
เสด็จแม่ทรงว่างพระไทยโลดพระเจ้าค่ะเดี๋ยวซักแล้วแล้วพวกผมนั้นกันสิพักกันมาพระเจ้าค่ะ
เออเฝ้าไปเฝ้ามาจะสิกลับมาค่ำเด้อลูกเด้
พะยะค่ะเสด็จแม่
อ
ผู้หญิง
เพคะ
ไปน้ำพีบ่น้องล่ะ
ม่อมฉันสงสัยอย่างหนึ่งเพคะเสด็จพี่
สงสัยหยัง
เสด็จแม่คือบวมเนี่ยเพคะ
เสด็จแม่
มึงเดี่ยวขึ้นมาให้ได้อยู่
เสด็จแม่บวมจ้า
เสด็จแม่กินเกียร์หลายลูก
ม่อมฉันว่าเสด็จพ่อมีเสด็จแม่สององค์เลยเพคะ
เนี่ยบอก
แม่นไหมคะ
เปลี่ยนแต่ละเบอร์มันบอก
แม่นไหมคะ
เอาคนรอ
มือหนึ่งกับผู้หนึ่งมือหนึ่งกับผู้หนึ่งเพคะ
คนรอได้ลูก
ธรรมดา
เสด็จพอรอเนาะ
มักซ้อมลูกสาว
เอาข้าสันขอทุลาเสด็จพอสันพะยะค่ะ
ไปสนุกแล้วแดดมันสิฮ้อนก่อนเด้
เออ
พะยะค่ะ
อ่ะถ้าเป็นเช่นนั้น
ตามมารอเท่า
เชิญพระองค์ทั้งสองพักผ่อนพระวรกายเถอะพระเจ้าค่ะ
เอาลุกขึ้นมายาวน้ำกันต่อค่ะพี่น้อง ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจมาเตยเสด็จกันดีไหม เป็นแฟนหญิงชายมาสายนาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้ามันกัง นำกัน ดังดัง และพอ แต่เปิดผ้าม่านกัง ฉันมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระป๋องน้ำเพลินเพลิน มาสั่นกัน อยู่ริมหานฟ้อนสันกันนะ อยู่ริม เอาจ้ว ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องขอให้ร่ำรวยสุขสุขคนค่ะ เอาป้อนหวานหวานใส่ละเพิ่นได้เสด็จน้ำกันค่ะพี่น้อง วันหนุ่มสาวอยู่ไกลหัวจิตหัวใจบ่ทิ้งเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนพันโลกาจะเปลี่ยนพันแต่ใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำไปทั้งลำเตยลำเพลินลำคงอดบ่อยู่ถึงทิ้งบุญบาทที่นางมันเสือดิน หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบุญเมื่อไรจะย้อนคืนบ้านมาเมื่อลำมาแล้วแนวเงินมาสู่ลำมูกะเออ ลำเพลินนั้นมวนลา กันลายนั่งกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยก็ป้อนงามกระเทยสวยก็นางงามมองแล้วในสังวรามเติมเต็มใจเขาในสังวรามเติมเต็มใจแรงกว่าใจมาไหลคักอยู่เป็นไผ่ผู้นั้นมาลองหลับมาค้างฟังลำตาลมันสวรรค์หัวใจฟังลำตาลมันสวรรค์หัวใจเพราะเป็นแฟนใหม่เอาไหมพี่อยากกันลำลาเสด็จโนเดือดดองเตยลำลาเสด็จโนเดือดดองเตยใส่กลองมามาป้อนใส่กันลืมหรือลงทุกใจวันนั้นมาป้อนใส่กันหน้าเวทีลำเพลินมาป้อนใส่กันหน้าเวทีลำเพลินเอาเชิญ เชิญเชิญเอาเชิญที่ไปเข้ามาเอาเชิญเชิญเชิญเอาเชิญที่เข้าเข้ามามาไล่ส่งให้โลกที่ชาได้มวนตุราหน้าเวทีลำเพลินได้มวนตุรา หน้าเวที ลำเพลิน บอกให้เอิญที่เข้ามาลำเพลินไม่แก่มาเล่นบ่ไปสาวน้อยลำตาคิดถึงกันในมาเซินมาเนคิดถึงกันในมาเซินมาเนที่เขาบอกกันแต่มาเซินกันในริมหาดที่มันอยู่ริมหาดริมหาดอยู่ริมหาด ฟังลำเพลินแล้วมันสวรรค์หัวใจฟังลำเพลินแล้วมันสวรรค์หัวใจฟังลำเพลินแล้วมันสวรรค์หัวใจฟังลำเพลิน แล้วมันสวรรค์หัวใจ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ผู้ชายนะครับที่เดินทางมาจากฮ่องกงนะเพื่อให้กำลังใจ สารต่อที่อาทิตย์ศรีอุทัย โอ้ยนอได้เสียงคนห้องเขาแซวกันมวนเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนเขาบ่นนึกถึงเอางานเจ้าจังดองเห็นแต่น้องเขาคู่เพียงกันตาตะวันจังรักปีลงเพียงนี้ทุกที่มาได้สัมพันธ์นอกแก่ใจนั้นทุกสู่สู้เจ้ามังนี้จนทวีสุดที่ทรมานนักบานหัวใจคนเอาได้ทนเอาเพียงเขาเว้าคำขวัญต้องตั้งขออย่าพันประมาทว่างานหนังคนนี้แต่ว่าพี่มันคิดดีจนเห็นว่าตัวเองเป็นเจ้าต่อตั้งแต่เขาใจไว้เลยมามาเหลือใจกลมเกินเจียมตื่นตะไคร้โอวันที่สมไปขอแต่ได้ปากสมนางขอประท่านเราถูกที่ได้ลงบางจงเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักไม่เธอเอ่ยที่เสียงอื่นจากผู้ผิดหวังนั้นปานเจอตกเป็นเฉลยแอบมาร้องลำหันสุดจะบันเมื่อเห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้น้องแฟนจงถูกแสนสุดยืนรู้ไหมน้อว่าเป็นเก่าที่เจ้านั้นลืมอยากมายืนซึมส่งเสียงสะอึนเป็นคำชัยโย เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะควันเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำตามือพี่เขาลั่นให้การดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำตังว่างให้นาง เออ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 เขาเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขที่เถิดนา ทางไอ้พ่อตายตับตึงทางไอ้พ่อตายตับตึงแต่น้ำบังให้หัวใจเต็มทั้งใจจงกีรังมีแต่ผิดหวังอยู่บ้านข้างเคหาหาคนบ่มีใดสิ่งแค่ใดก็ที่ต้องทนกันบ่พอกันไปหัวจะเริ่มอีกที่ทนถึงหวังน้องผู้เดียวรักผู้เดียวแอนเหี่ยวเอาเจ้าเขาบอกว่าทีหลังก็ยังแต่งยังหูเอาเรื่องสุขที่พ่อเป็นนั่งมาเอาเรื่องสุขที่พ่อเป็นนั่งมาเนี่ยตั้งตั้งแต่เราพี่บอกทุกคนเสียงร้อนจากพี่คนเก่งบาใครยิงคนสวยเมื่อเห็นเด็กมาตอนโชคดีนะบังอ่อนผู้ลมบอนที่เธอหวัง ขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังขึ้นฝั่งจงฟังทีเจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องจำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปว ในโลกกว้างเป็นสักขีจากผู้แพ้รักกันตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วจากนี้คนไม่มีสิขอหนีจากใจใจดอกมาไม่เป็นห้อยน้องมาใจดอกมาไม่เป็นห้อยน้องมาบวชกับพวกสั่งก็คือมาถือมันมาส่งตรงแต่มีไผของหลังไปถูกของเอาแต่เพิ่นบ่แลโอ้ยทาง
ไปต่อที่เอกรัตนบุรี เจ้าของรถทะเบียนสามศูนย์เก้าห้า ขยับรถด้วยนะครับ
แต่น้องยังให้ไปอยู่
ฟอร์จูเนอร์สามศูนย์เก้าห้าขยับรถด้วย
ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรจุไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าโอ้ไม่แล ติดตามคันโตโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแวะสวยเจ้าทุกเช้าแล มาเที่ยวมาแวะสวยเจ้าทุกเช้าแล มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกลัง เดินทางจากตัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโตโตโยต้ามางามแท้ ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
เอาคนโสดคนโสดส่งเสียงดังๆเลย หลังจากพ่อกันยุบมาอย่างพระราช
มีรถรับส่ง ชอบลงลืมสนใจเรา มียศมาอวด เป็นตำรวจร้อยที่มีดาว ยกไม่ร้อยมากมากไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏ น้ำตากูน้อยน้ำตากูน้อยก็ยศยศ อยากจะมีรถปิกอัพขับ อเกิน มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เขาบางเงิน อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ผลแม่น้องมานะด้วยนะครับ
ประกวดต่อกับพี่น้องครับ